ปกติครึ่งเดือนต้องย้อมผมครั้งหนึ่ง ส่วนใหญ่ตรงข้างข้างหูสองข้าง ยาวเร็วมาก ฉันเคยใช้ครีมย้อมผมหลายยี่ห้อ แต่ไม่มีอันไหนดีเท่านี้ แม้ว่ามันจะถูกมาก แต่มันสุขภาพดี และปลอดภัย ไปเกาหลีถึงรู้ว่ามีผมขาว ไม่ต้องไปร้านทำผม ที่แท้ก็ใช้นี่ ฉันเปลี่ยนสามี แต่ไม่เปลี่ยนอันนี้ คุณรู้ไหมว่ามันดีมาก อย่างแรกฉันไม่ใช่หวีย้อมผม ฉันก็ไม่ใช่ครีมย้อมผมแบบดั้งเดิม ตอนนี้แม่ฉันยังไม่ใช้ครีมย้อมผมแบบดั้งเดิม ใช้แล้วทำร้ายผม แนะนำผู้หญิงย้อมผม ใช้ครีมย้อมผมนี้ ไม่ว่าคุณจะแต่งตัวสวยแค่ไหน แต่งหน้าดีแค่ไหน สีผมสวยๆ ช่วยเพิ่มเสน่ห์ทั้งหมด
ถุงนี้มีสีเดียว ไม่ต้องผสม บีบลงบนฝ่ามือ ผมแห้ง ทาได้เลย นวดนวดถูถูแบบนี้ ให้เกิดฟองหอมหอม นวดนวดถูถูแบบนี้ มาดูหนังศีรษะกัน เหมือนของฉัน สะอาด ขาว มาดูหนังศีรษะกัน สะอาดไหม สีผมนุ่มและเป็นธรรมชาติ
อายุ 40 ย้อมสีน้ำตาลดำ ดูดีมีระดับ อายุ 50 ย้อมสีน้ำตาลเขียว ดูขาวดูเด็ก อย่างแรกสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ ไม่มีสารเติมแต่ง ปกป้องรากผมมากขึ้น อย่างที่สองราคาถูก ทันโปรโมชั่นวันนี้ ขายตรงจากโรงงาน ส่งฟรีถึงบ้าน แนะนำผู้หญิงย้อมผม ใช้ครีมย้อมผมนี้ ไม่ว่าคุณจะแต่งตัวสวยแค่ไหน แต่งหน้าดีแค่ไหน สีผมสวยๆ ช่วยเพิ่มเสน่ห์ทั้งหมด นี่แหละ ไม่ต้องผสม บีบออกมาแบบนี้ นวดนวดเหมือนสระผม ล้างน้ำออก สีเป็นธรรมชาติและสดใส อย่าใช้เด็ดขาด ครีมย้อมผมแบบดั้งเดิม ยายฉันยังไม่ใช้ เทคโนโลยีย้อมผมใหม่ คนสมัยนี้ย้อมผม ใช้ครีมย้อมผมนี้ ไม่ต้องใส่ถุงมือ ไม่ต้องใส่ที่ครอบหู ไม่ต้องทาทีละเส้น สระผมก็ย้อมได้ เป็นสารสกัดจากพืช สำคัญคือราคาถูก ทุกคนใช้ได้